ผมว่าโซตัสคงมาจนถึงวันนี้ไม่ได้ ถ้าเกิดว่า องค์ประกอบหลาย ๆ อย่างมันไม่ support กันเองนะครับ ทุกอย่างที่ทำให้เกิดโซตัสในวันนี้ คือทุกอย่างที่ perfect จนมาถึง มือพวกคุณในวันนี้ครับ ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้ทุกคนทีมงานและก็นักแสดงมาโดยตลอด ขอบคุณจริง ๆ ครับ
และนี่คือซีรีส์โซตัสเอสครับผมขอเสียงครับผม
แสดงความยินดีด้วยนะคะ ทุกเรื่องนะคะที่
น้อง
ทุกคนพูดมาเมื่อสักครู่นี้คือ มันตริมันจริงและมันตรงตามนั้นมัน
ใช่ใช่ อ่ะยังคิดไม่จบด้วยตอนนี้เห็นไหม นะครับ
ทุกคนแสดงความยินดีกับแฟนๆด้วยแล้วกันนะคะ
อ่ะ ครับผมอ่ะเรามาเข้ารางวัลต่อไปครับผม รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบห้า ประเภท Popular Vote สาขานักแสดงชายยอดนิยม
ว้าว มีรายชื่อที่ถูกเสนอเข้าชิงดังต่อไปนี้ค่ะ
รางวัลสาขานักแสดงชายยอดนิยมมีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้คริสพีรวัตรแสงโพธิรัตน์
พี่ของพี่ก็คงเป็นของผมนะครับ
ปราชญาเรืองโรจน์
พี่ไออุ่นครับ ผมรักพี่นะ
จิรายุศรีสุข
ถึงเวลาที่คุณจะได้เรียนรู้ ว่าคุณไม่ได้อยู่เหนือคนอื่นอีกต่อไป
ณเดชน์คูกิมิยะ
ผมควรจะเป็นคนปกป้องคุณ ไม่ใช่คุณต้องมาตายแทนผม
โป๊ปธนวัฒน์วัฒนภูติ
กลับมาเถิดออเจ้า อย่าไปอื่นไกลเลย
โห แต่ละท่านนะคะ
สุดยอดสมเกียรติเหลือเกินอะไรฮะ อะไรนะจ๊ะ เหมือนเหมือนเรากดดันพิธีกรยังไงกันก็ไม่รู้นะจ๊ะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอฟังกันนะคะ
อ่ะครับ สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่สิบห้านะฮะ อ๋อยังไม่ประกาศเราต้องมีคนเชิญดอกไม้ก่อน
ต้องเชิญก่อน
เขากดดันผมอ่ะ
ตื่นเต้นใช่ไหม
เขากดดันผมมาผมก็เลยรีบร้อนเห็นปะล่ะ ใจเย็นๆจ้ะ เรามานะฮะเรียนเชิญกันก่อนนะครับผมขอเรียนเชิญครับคุณสมชายมีเสนครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเนชั่นมัลติมีเดียกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะฮะเป็นผู้มอบช่อดอกไม้เพื่อแสดงความยินดีครับขอเรียนเชิญนะฮะ
ค่ะแล้วก็ขอเรียนเชิญนะคะน้องแนทอนิพรค่ะ Miss Thailand Universe ของเรานะคะแล้วก็นางเอกช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะ
ครับ
น้องโอ้ยเดินจิกมาเลยจ้ะลูก
นี่ ตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์
ปัวมากพูดชื่อไม่ได้
อืม
สวยงามสง่าเหลือเกินถักเปียนานไหมลูกถักเปียนานไหม
สวยและสูงผู้ชายไม่กล้าเดินข้างๆด้วย นะฮะ เอาละ ถึงเวลาประกาศกันแล้วครับผม อันเนี้ยส่งเสียงกันได้แล้วนะก่อนที่จะประกาศ ใครนะใครนะใครนะ และสำหรับรางวัลนะฮะคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่สิบห้าประเภท Popular Vote สาขานักแสดงชายยอดนิยม ได้แก่
นะ ได้แก่ สิงโตปราชญาเรืองโรจน์ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ โอ้โห
เหมือนเขารู้
Popular Vote Popular Vote จริงๆต้องยอมเลยจริงๆ
เหมือนเขาเห็นใบประกาศรายชื่อของเราเลยพี่
ยินดีด้วยนะคะ
สุดยอดมาก แต่น้องคนนี้ต้องบอกว่าความสามารถ
ใช่ค่ะ
เก่งมากๆนะฮะ
น้องเต็มที่กับบทบาทที่ได้รับมากๆนะคะถ้าใครได้ติดตามซีรีส์นะคะแล้วก็ทุกๆผลงานที่น้องทำน้องเต็มที่มากๆจริงๆ
แน่นอนครับเขาต้องเป็นคนที่น่ารักมากๆแฟนๆถึงได้ขนาดนี้
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ครับผม เดี๋ยวน้องสิงโตพูดอะไรสักเล็กน้อยนะครับ พูดอีกได้ครับพูดอีกพูดอีก
พูดเลยลูก
ที่นี่มีคนอยากฟังเสียงน้องเยอะมากพี่เชื่ออย่างนั้น
ไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่าตัวเองจะมีโอกาสได้ รับเสนอชื่อเข้าชิง อีกครั้งด้วยซ้ำไป รางวัลนี้เป็นรางวัลที่มาจาก แรงโหวตจาก ทุกๆคนนะครับเพราะฉะนั้นผมจะขอขอบคุณ ครอบครัวแฟนคลับผมนะครับครอบครัว สมุนเจ้าป่า ขอบคุณที่รักผมในสิ่งที่ผมเป็นขอบคุณที่คอย support กันมาโดยตลอด ตลอดระยะเวลาที่ผมทำงานอยู่ในวงการนี้มาขอบคุณที่อยู่ข้างๆกันนะครับ แล้วผมก็ยังขอยืนยันคำเดิม ว่า เป้าหมายของผมในชีวิตเนี่ย ไม่ไม่ได้ซับซ้อนเลยครับเพียงแค่อยากให้ครอบครัวของผมภูมิใจ เพราะฉะนั้นในเมื่อคุณเป็นหนึ่งในครอบครัวของผมแล้วผมก็อยาก จะให้คุณภูมิใจว่า นักแสดงที่คุณ support มาโดยตลอด คอยส่งเสริมมาโดยตลอด วันหนึ่งเขาสามารถยืนอยู่ในวงการด้วยความสามารถตัวเองอย่างเต็มภาคภูมิครับ ขอบคุณครับ
น้องสิงโตค่ะ ยินดีด้วยมากๆนะลูก
เราภาคภูมิใจแทนแฟนๆของเขาด้วยนะครับเก่งนะฮะหล่อด้วยแฟนๆรักด้วยนะฮะ ครับผมและก็มาถึงนะฮะ
เอาละค่ะ
รางวัลสุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้
เมื่อกี้ ฝ่ายชายไปแล้ว
ครับ
เรามาสู่ฝ่ายหญิงนะคะ
ครับ
สำหรับประเภท Popular Vote สาขานักแสดงหญิงยอดนิยมมีรายชื่อที่ถูกเสนอเข้าชิงดังต่อไปนี้ค่ะ
รางวัลสาขานักแสดงหญิงยอดนิยมมีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้กบสุวนันท์ปุณกัน
คุณยอมรับได้หรือยังว่าคุณกับนลินร่วมมือกันข่มเขาฉัน
ยาย่าอุรัสยาสเปอร์บัน
ถึงเวลาจะผ่านมาถึงวันนี้ ถึงตอนนี้มันก็ไม่มีความรักเลยเหรอ
เบลล่ารานีแคมเปญ
มีแต่คนเขาข้ามภพมาเป็นนางเอกตูดันข้ามมาเป็นนางร้ายซะงั้น
แต้วณฐพรเต มีรัก
ให้ผมดูลูกคนเดียวก็พอ
แต่ฉันเป็นแม่ของเขานะรักไหน
ลี่แอนเทียมสิริ
โอ้
โอ้
ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสวยและเก่งทุกคนนะฮะสำหรับผู้เข้าชิงในวันนี้นะครับผมก่อนอื่นนะฮะผมขอเชิญนะฮะผู้มอบช่อดอกไม้เพื่อแสดงความยินดีก่อนนะครับขอเรียนเชิญอาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชผลิตภัณฑ์คอร์ดี้พลัสบริษัทเฮลตี้พรีเมียมโปรดักต์จำกัดขอเรียนเชิญครับ
มากๆค่ะ ค่ะแล้วก็ขอเรียนเชิญนะคะ น้องเติร์ดละพัฒน์ค่ะ นะคะมามอบดอกไม้นะคะ ขอเสียงหน่อยจ้า ทุกคนยังอยู่กับเราใช่ไหมจ้า
ยังอยู่ยังอยู่เสียงกรี๊ดยังอยู่
เอาละค่ะ
รางวัลสุดท้ายนะครับก็จะเกรงๆกันหน่อยนะฮะ และสำหรับนะฮะผู้ที่ได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่สิบห้า ประเภท Popular Vote สาขานักแสดงหญิงยอดนิยมในปีนี้ ได้แก่
ได้แก่ เบลล่ารานีค่ะ
โอ้โห พี่เวียยืนปรบมือใหญ่มากนะพี่
วู้ฮู้
โอ้โห
ยินดีด้วยนะเบลล่า เหมาะสมมากจริงๆนะคะ ผู้ที่เข้าชิงทุกคนสุดยอดหมดเลย และนี่คือรางวัล Popular Vote ฝ่ายหญิงนะคะ
สวยสง่างาม
สาขานักแสดงยอดนิยม เบลล่ารานีค่ะ
ครับ
อเจ้า ดีเหลือเกิน
ใช่
สวยงามสง่ามากในคืนนี้
ใช่ชุดเธอแบบอลังการ
ยินดีด้วยค่ะ